สวัสดีพี่น้อง มาชมบรรยากาศยามเช้า ที่นครสวรรค์บ้านบ่าวต้อมพี่น้อง บรรยากาศสวยๆ มีทุ่งนาด้วย
มาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดโคนหรือเห็ดโคนใหญ่ได้
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้ะพี่น้อง จะแกงเห็ด
ตำพริก
ตำพริก
ตำหอม
ใส่หอม
เตรียม
แล้วก็
เตรียมวัตถุดิบ
เห็ดโคน นี่จ้ะ
เห็ดโคนหลวงที่เอามาจากภาคใต้พี่น้อง เอามาแกงให้พ่อให้แม่กิน เดี๋ยวบ่าวต้อมลงมือเอง
แกงเองมันปะ
ทอดหมู
ทอดหมูคือดำแท้ทอดหมูเจ้าฮะ
ใส่น้ำตาลพี่น้อง
<laughs> ใบแมงลัก
ใบแมงลักพี่น้อง
พอครัวได้จ้ะพี่น้องมาเนี่ย
สวัสดีครับ ครอบครัวทำกับข้าวเองพี่น้องวันนี้ ทอดหมู แกงเห็ด ไม่กรอบอ่ะดิ
ไม่กรอบอ่ะ
เออ
ได้แล้วแซ่บเลย
ฮะ
อย่าให้กรอบหลายบ่แซ่บ ใส่น้ำตาลนะจ๊ะพี่น้องเราออกดำๆเนาะบ่ต้อง
ใส่น้ำตาลเลยออกดำหน่อย
ทำกับข้าวให้พ่อให้แม่กินแบบมันเนี่ย
จ้า ออกเค็มๆหวานๆ
นี่จ้ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะบ่ต้องเนาะ
จ้า ข้าวเหนียวเหมือนเดิมพี่น้อง โอ้
กับข้าวยามเช้าเนาะบ่ต้อง
จ้า
แกงแบบบ้านๆได้จ้ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ลงไปได้จ้ะ เพื่อความหอมเนาะบ่ต้อม
จ้า หากินยากครับพี่น้องฝีมือบ่ต้อม
เอาเห็ดลงจ้ะ
ตามด้วยเห็ด
เอาตัดไว้แล้วจ้ะพี่น้อง ตัดไว้แล้ว
ล้างตัดไปแล้วเนาะ
จ้า เห็ดยังสภาพคงเดิมนะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม
จ้าที่เรา
มาหลายวันแล้ว
ที่เราไปขุดมาเนาะสรุป
จ้ามาหลายวันแล้วจ้ะพี่น้องแต่เห็ดก็ยังคือเก่าจ้ะ ไปไปข้างเลย
ตามด้วยปลาร้า
เดี๋ยวใส่ลายเค็มเปล่าต้องอ๋อ
สองจองก่อน พอชิมรสชาติเนาะสาวลุงเนาะ
จ้าให้หมอพดก่อนสุกก่อน
เราหม้อผด เมนูอีกอย่างพี่น้อง ซุปมะเขือ
อันนี้จะเฮ็ดเป็นแม่นบ่ ซุปมะเขือเด้อจ้ะซุปอันเปล่าๆแล้วจ้ะพี่น้อง ป้าเพิ่นอยากก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นกิน
ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ปลาเนาะ
จ้ะแต่ก็น่ากินคือเก่าบ่ต้อง
จ้า ใส่ชูรสลงไป
ใส่หลายเนาะ
จ้า
พริกผสมกันเลยจ้ะพี่น้องเอารวมกัน
พริกใส่แล้ว
พริกใส่ก่อนแล้วใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วสักช้อนครึ่ง
อ๋อ
ช้อนเดียวบ่
ใส่ละช้อนเดียวก็พอละ ปลาร้าต้มใส่กันได้จ้ะพี่น้อง
ต้มใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว อือหือหอมนะบ่ต้องไป
หอมขนาดเลยหอมข้าวคั่วเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า
อยากให้พี่น้องได้กินเด้อืม
หอมขนาดจ้ะ
ได้กินกันน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
เพิ่นบ่ค่อยได้กินเนาะเพิ่นบอกว่าเฮ็ดซุปมะเขือให้กินแน่
จ้า จ้า
ก็เลยเข้าครัวเฮ็ดให้เพิ่นกินจ้ะพี่น้องผัวเมียเข้าครัวได้จ้ะมื้อนี้
คลุก คลุกเคล้าให้เข้ากันทีนี้รอตักใส่ถ้วยพี่น้อง แล้วยังเหลือแกงเห็ดอีกอย่างพี่น้อง ยังไม่ทันสุก
สองเมนู เอ้ยสามแล้วจ้ะเนาะทอดหมูเนี่ย
สามทอดหมูซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ
แกงเห็ด
แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง
อ่าแซ่บๆเหมือนกันน่ากินมากเลย
น่ากินบ่บ่ต้อม เริ่มสุกแล้วจ้ะพี่น้อง
ตามด้วยผงนัว
จะใส่ลายพอแล้วแค่นั้นแหละอร่อยแล้ว แต่ปลาร้าก็อร่อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ
จ้า
เติมใบแมงลักจ้ะใส่ใบแมงลักเข้าไป
เสร็จแล้วพี่น้อง
มาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดโคนหรือเห็ดโคนใหญ่ได้จ้ะพี่น้อง
อ่า
หรือเห็ดปวงเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ ใส่น้ำไหลนะบ่ต้อมก็ได้ ไปฟ้าวไปกินข้าวจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อมเนาะ
ไปพี่น้อง จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดการใดขออภัยพี่น้องรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ